ว่าพวกมึง พวกคนต่างด้าว ให้มาอยู่ประเทศไทยเมืองไทยที่ดินไทยทำไมคนต่างด้าวไม่สำนึกบุญคุณคนไทยมั่ง หนูขอถามพี่หน่อย ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่กินฟรีใช่ไหม ขอข้าวคนไทยกินใช่ไหมขอบ้านคนไทยอยู่ใช่ไหมคะหนูขอบอกว่าห้องก็เช่าบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อกินเองค่ะไม่ได้มาอยู่กินฟรีเลยค่ะ แล้วให้สำนึกบุญคุณอะไร หนูเห็นส่วนมากน่ะ คนไทยตัวเองอ่ะไม่อยากเอาคนไทยไปทำงานด้วยเลยเพราะว่าคนไทยมันขี้เกียจ ทำไมถึงเขาอยากได้คนต่างดาวกัมพูชาเมียนมามาทำงานเพราะว่าคนต่างดาวกัมพูชาเมียนมาเป็นคนขยันทำงานดีเข้าใจงานไม่เหมือนคนไทย อันนี้หนูขอพูดตรงๆนะคะ แต่อย่ามาดูถูกคนต่างด้าวแล้วให้คนต่างด้าวสำนึกบุญคุณคนไทยหนูขอถามว่าทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยกินฟรีใช่ไหม คนไทยให้ข้าวกินทุกวันให้ต่างชาย
ข้อแรกเขาถามว่าคนต่างด้าวหรือคนกัมพูชาที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมาอยู่ฟรีกินฟรีมาขอข้าวคนไทยกินใช่ไหมนะครับนะขอตอบแทนคนไทยทั่วประเทศนะครับว่านะครับ ขนาดกูเองเนี่ยเป็นคนไทยกูก็ยังต้องเช่านะครับกูก็ยังไม่ได้อยู่ฟรีกินฟรีกูก็ยังยังจะต้องจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เกี่ยวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนต่างด้าวไม่ต่างด้าวคนไทยด้วยกันนะครับนะ นะก็ต้องจ่ายนะครับนะก็ต้องเช่าก็ต้องซื้อไม่มีฟรีครับไม่มีฟรีนะเพราะฉะนั้นนะข้อนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับนะข้อที่สองนะครับที่มึงบอกว่าคนไทยเป็นคนขี้เกียจนะมึงพูดผิดพูดใหม่ได้นะนะครับนะมึงพูดผิดพูดใหม่ได้นะคำนี้มันแทงใจดำคนไทยมากเลยนะครับนะขอตอบแทนคนไทยนะครับคนไทยเป็นคนแม่งโคตรขยันนะกูจะบอกให้เออนะครับคนไทยนี่โคตรขยันนะครับนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยไม่มีใครขี้เกียจนะบอกให้รู้นะนะข้อที่สามข้อที่สามนะครับอ่ามึงบอกว่าอะไรนะเห็นคนไทยด้วยกันเนี่ยไม่จ้างคนไทยด้วยกันนะครับนะเพราะอะไรทำไมถึงไม่จ้างคนไทยนะครับอ่ะตอบให้ข้อนี้นะครับนะทำไมถึงจ้างต่างด้าวทำไมถึงจ้างกัมพูชาตอบให้เลยนะเพราะจ้างได้ถูกไงนะจ้างได้ถูกกว่าคนไทยเข้าใจไหมนะสมมุติคนไทยวันละสามร้อยนะคนต่างด้าวหรือคนกัมพูชาจ้างวันละร้อยหรือร้อยห้าสิบอ่าเนี่ยง่ายๆเลยคือจ้างได้ถูกนะไม่ใช่เพราะว่า จ้างคนต่างด้าวหรือจ้างคนกัมพูชาแล้วขยันขี้เกียจขยันไม่เกี่ยวกันนะครับจะคนชาติไหนนะครับคนไทยหรือคนกัมพูชาหรือคนพม่าหรือคนฝรั่งนะครับความขี้เกียจความขยันเนี่ยมีกันทุกคนนะครับไม่เกี่ยวกับชนชาติเข้าใจไหมครับที่จ้างคนต่างด้าวจ้างคนกัมพูชาเนี่ย คือจ้างได้ถูกมึงเข้าใจยังจ้างได้ถูกเออข้อสุดท้ายนะจะถามจะตอบให้ อ่าบอกว่าจะให้สำนึกบุญคุณคนไทยอะไรนะครับคำนี้อ่ะขอตอบแทนคนไทยทั่วประเทศกันเลยก็แล้วกันนะครับนะคำว่าสำนึกบุญคุณประเทศไทยหมายถึงว่านะครับเมืองไทยอนุญาตให้คนต่างด้าวคนกัมพูชาเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะครับคำว่าให้สำนึกบุญคุณหมายถึงว่านะครับอย่าสร้างปัญหานะครับก่อนจะสร้างปัญหาให้นึกถึงบุญคุณของเมืองไทยนะครับเพราะเพราะอะไรรู้ไหมนะครับเพราะข่าวทุกวันนี้นะครับมีแต่ต่างด้าว มีแต่กัมพูชาสร้างปัญหายกพวกตีกันจับกลุ่มตั้งแก๊งนะครับปล้นจี้ชิงทรัพย์นะนะครับคนไทยก็เอือมละอานะเมื่อเห็นข่าวคนต่างด้าวหรือคนกัมพูชาเนี่ยสร้างปัญหาขึ้นในเมืองไทยนะครับมันจึงทำให้คนไทยเนี่ยนะครับ ตั้งคำถามในตัวเองว่าทำไมคนกัมพูชาถึงไม่สำนึกถึงบุญคุณของเมืองไทยที่ให้คนกัมพูชาเนี่ยเข้ามาอยู่เข้ามาทำงานเอาง่ายๆอ่ะถ้าประเทศไทยไม่ให้ต่างด้าวหรือไม่ให้คนกัมพูชาเข้ามาทำงานอ่ะพวกมึงจะได้มาทำงานไหมล่ะพวกมึงจะ
ไอ้คนที่แบบไม่รู้บุญคุณก็คือพวกมึง นะ หนึ่งเลยนะ ก่อนที่คนกัมพูชาเนี่ยเข้าไปทำงานได้ เขาต้องทำอะไรบ้าง บัตรพาสปอร์ต เสียเงินเสียภาษีให้มึง อย่างเงี้ยเขามีพระคุณกับมึงไหม สอง เขาไปทำงานให้มึง งานของมึง ดำเนินไปได้ มึงได้ประโยชน์จากเขา อย่างเงี้ย เขามีพระคุณกับมึงไหม ถ้าตะกะเหมือนมึงนะอันนี้กูกูถามมึงนะกูถามมึงกลับอะ ถ้าคิดเหมือนมึงอะอย่างเงี้ย คนงานเนี่ยเขามีพระคุณกับมึงไหม นะ แล้ว ไอ้ที่มึงบอกว่า อุตส่าห์ให้เปิดให้เข้าไปทำงาน มึงขาดแคลน มึงต้องการแรงเขา มึงต้องการกำไรจากเขา มึงได้กำไรจากเขา ถึงมึงให้เข้าเข้าไป ทีเนี้ยกูก็ถามมึงกลับว่าใครมีบุญคุณกับใคร หืม ถ้ามึงพูดถึงบุญคุณนะอันนี้กูถามมึงกลับ ทุกอย่างเขาเสียเองหมดเลย ไอ้เรื่องค่าน้ำค่าไฟค่ากินเนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องทั่วไปอยู่แล้วแต่พวกมึงก็ไม่ได้ไม่ได้มาเสียภาษีประจำปีเหมือน คนกัมพูชาที่เขาไปทำงานน่ะ คนกัมพูชานี่เขาเสียภาษีเยอะกว่ามึงอีก แต่ละปีนี่เท่าไหร่มึงลองคิดดูดิมึงไปดูกรมแรงงานดิ ค่าบัตรค่าพาสปอร์ตนี่เขาต้องเสียเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเขาจะมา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 เป็นหนี้บุญคุณมึงอีกเหรอ กูท้ามึง ฮะ ตะกะมึงอย่างนี้เหรอ มึง เคยเป็นนายคนหรือเปล่าวะ มึงเคยใช้ลูกน้องไหม สำหรับกูนะเว้ย ลูกน้องนี่เขามีพระคุณกับกูนะไม่ใช่กูมีพระคุณกับลูกน้องนะ ถ้าไม่มีลูกน้องอ่ะ งานมันก็เดินไปไม่ได้ อันนี้สำหรับกูนะ แต่ว่าตะกะอย่างมึงนี่คือ กูก็ไม่รู้ว่ามึงเอาตะกะอะไรจากไหน คิดนะคิดใหม่คิดใหม่นะ ก่อนที่มึงมาบอกว่ามึงอ่ะมีบุญคุณกับเขา มึงคิดให้ดีว่ามึงได้รับอะไรบ้างจากเขา โอเคนะ
บอยครับพูดอะไรออกไปครับอายคนไทยสักบ้างนะครับว่าคนไทยไม่รักลูกน้องคนไทยเขาไม่ให้เกียรติเลยหรอครับคนที่มาทำงานเป็นแรงงานนะครับคนไทยเขาให้เกียรตินะครับคนไทยเขารักมากเลยนะครับสิ่งที่มาทำงานหาเงินให้เขานะครับแล้วมึงบอกว่าเออคนทางบ้านมึงมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยว่าเสียค่าภาษีเดือนหนึ่งแค่หมื่นกว่าบาทนะครับแต่คนไทยนะครับบอยเสียเป็นล้านนะครับแต่ละปีนะครับคันว่าใครเปิดธุรกิจขายของอะไรแบบนี้นะครับบอยโอ้โหนี่แหละครับคนไทยไม่พูดไม่รู้นะครับเขมรก็โง่อยู่กับที่นะครับบอยดูนี่นะครับบอยเขมรเขาขนาดคนไทยเขาจะมาเปิดร้านขายของแบบนี้นะครับก่อนเขาจะเปิดนะครับยังไม่รวมว่าซื้อค่าของอะไรเลยนะครับก่อนจะทำร้านนะครับเสียค่าภาษีเลยนะครับเป็นแสนแล้วนะครับบอยทำธุรกิจนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทำงานเปิดร้านขายของอยู่เมืองไทยนะครับบอยโอ้โหนี่แหละครับเขาเรียกว่าคนไทยไม่พูดให้เขมรรู้ก็โง่อยู่กับที่นะครับดูก่อนนะครับบอยเห็นแต่ละร้านเลยแบบนี้นะครับเสียค่าภาษีแต่ละปีเป็นล้านนะครับบอยโอ้โหบอยครับไม่ใช่คนไทยเขาไม่รักลูกน้องนะครับเขารักมากเลยนะครับคนไทยเขาเรียกว่าทำธุรกิจนะครับเปิดร้านขายของอะไรแบบนี้นะครับเป็นอะไรคนไทยเขาจะรับ ชาวต่างชาติมาทำงานนะครับก็เพราะว่ามาทำงานให้เขานะครับเขาไม่ได้ทำแต่สิ่งอย่างเดียวนะครับบอยเขาทำหลายอย่างนะครับคันว่าเราเปิดน้ำร้านน้ำแบบนี้นะครับคันว่าคนไทยนะครับ ก็คันว่าเราอยู่ได้นะครับเขาก็ปล่อยให้เราอยู่ไปเลยนะครับให้เราขายของให้เขานะครับ ให้เราดูแลให้เขานะครับแล้วเขาไปทำอย่างอื่นนะครับคนไทยเขาไม่อยู่แค่ ร้านร้านเดียวนะครับเขามีเท่าเท่าทำหลายอย่างเขาหาเงินหาคำนะครับบอยแล้วคนไทยนะครับโคตรขยันเลยเขาไม่ได้ขี้เกียจนะครับเห็นรถแต่ละคันไหมครับคือรถคนไทยทั้งนั้นนะครับบอยครับเขาทำงานเปิดร้านขายของอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราเป็นลูกน้องลูกจ้างนะครับบอยครับเขมรฟังนะครับ เขาไม่ได้แบบว่าสบายแบบเหมือนเราเป็นลูกน้องทำงานให้เขาหรอกครับรู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วแต่เขาเหนื่อยกว่านะครับเขาต้องตื่นเช้าไปออกของทำของอีกนะครับกว่าจะมาเปิดร้านนะครับบอยครับเดี๋ยวเราก็ไปทำงานตามเวลาให้เขาอะไรแบบนี้นะครับบอยเป็นลูกเจ้านายนะครับเขาไม่ได้นอนเลยแทบเขาจะไม่ได้นอนเลยนอนแค่กี่ชั่วโมงเองนะครับบอยกว่าจะเขาจะมาทำงานเปิดร้านขายของอะไรแบบนี้นะครับแล้วคนไทยเขาทำธุรกิจนะครับบอยเขาไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับเขาทำหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับบอยนี่แหละครับเขมรไม่โง่ไม่รู้นะครับไม่ใช่คนไทยไม่เคยเสียภาษีนะครับยงเรามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับโอ้โหเขาเปิดโอกาสให้เรามาทำงานก็ดีบุญหัวแล้วนะครับเป็นอะไรครับมึงบอกว่าคนไทยขี้เกียจครับคนไทยเขาไม่ได้ขี้เกียจนะครับคนไทยเขาร่ำเขารวยคนไทยเขาเอาลูกเขาไปเรียนลูกเขาเรียนมาแล้วจบมาแล้วนะครับงานการเขาก็ไม่ได้ว่าทำนะครับบางคนเขาก็ไปช่วยพ่อแม่เขานะครับสิ่งที่ผมได้เห็นนะครับบางคนนะครับเขาก็ไปเรียนนะครับ เพราะว่าลูกพ่อแม่เขามีคนที่ทำงานให้แล้วครับลูกเขาจะไปทำไมนะครับเออมึงบอกว่าคนไทยขี้เกียจผมบอกเลยไม่ใช่ไม่ตามความจริงนะครับขนาดผมไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะครับยังไม่เคยเห็นว่าคนไทยขอทานเลยคนจนขอทานเลยไม่มีนะครับที่ผ่านมานะมีแต่เขมรที่นั่นเท่านั้นเลยครับที่เข้ามาทำงานหรือว่าขอทานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเห็นไหมรถยนต์สวยๆเยอะแยะมากมายนะครับคือรถพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาซื้อในตลาดนะครับ นี่แหละครับซื้อไปตลาดนะครับแล้วก็ไปทำของทำอะไรแบบนี้ครับตีหนึ่งตีสองนะครับคนไทยเขายังไม่ได้นอนเลยนะครับบอยนี่แหละครับมึงบอกว่าคนไทยอ่าไม่รักลูกน้องนะครับคนไทยเขารักลูกน้องนะครับเขาคำว่าเราทำงานให้เขานะครับเราเก่งนะครับเขาก็เอาเงินขึ้นให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวค่าส่งค่าห้องอะไรเงี้ยบางคนเขาไปทำงานต่างที่อ่ะหรือว่าไปต่างจังหวัดนะครับหรือว่าคนอยู่นอกพื้นที่มาทำงานในกรุงเทพนะครับเขาก็เสียเงินค่าห้องเหมือนกันนะครับบอยเสียค่าโฟส่งภาษีนี่ครับเขาใครเช่าห้องนะมันก็ไม่ได้เสียค่าคนที่อยู่ในบ้านนะครับเขาก็เสียเหมือนบ้านเรานี่แหละครับบอยเห็นร้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับร้านใหญ่ๆหรูๆแบบเนี้ยเขาเสียค่าภาษีเป็นล้านนะต่อปีนะบอยโอ้โหมึงคิดว่าง่ายๆหรอครับทำร้านทำอะไรอยู่ที่เมืองไทยนะครับมีแต่คนชาวต่างชาติเท่านั้นเลยครับที่ว่าหรือว่าคนที่มาทำเปิดร้านขายของอยู่ที่เมืองไทยบางหน้านี่แหละครับไม่ได้เสียหาได้เลยครับบอยนี่แหละครับผมพูดให้ฟังนะครับอ่ามีแต่แบบคนแบบว่ายงบ้านมึงที่มาเปิดร้านขายของอยู่ที่เมืองไทยไม่ได้เสียอะไรเลยเลยครับไม่ได้เสียค่าโฟงทรงภาษีนี่แหละครับที่ว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับคนไทยเขาไม่เปิดร้านแค่ร้านเดียวนะครับจำไว้นะครับคนไทยเขาเปิดหลายร้านนะครับคนไทยเขาขยันมากนะครับเขาทำงานหลายอย่างนะครับหลายสิ่งอย่างนะครับสิ่งที่ได้เป็นเงินเป็นคำนะครับ เป็นอะไรคนไทยเขาจะจ้างครับคันว่าร้านเขาอยู่ได้นะครับเขาก็ไปทำอย่างอื่นหาเงินนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ให้คุณดูแลไปคุณเป็นลูกน้องเขานะครับนี่เห็นไหมครับมีแต่รถสวยๆงามๆแบบนี้นะครับก็คือคนไทยเขารับจ้างและทำได้สิ่งหลายอย่างนะครับ เขาไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นเจ้านายตลอดไปนะครับบอยเขาทำงานอย่างอื่นอะไรที่ว่าจะได้เงินเยอะกว่าเขาแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าทำงานให้เขาแบบว่าเออมีเงินแบบว่า เงินซ้ำรองเขาอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เอาเงินเหลือของเขามาทำนี่แหละครับลงทุนร้านอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหมึงบอกว่าคนไทยนี่ขี้เกียจนะครับโอ้โหคนลาวก็ได้เสียเหมือนกันนะครับเสียค่าภาษีภาษีมาต่อพาสปอร์ตครับว่าเรามาทำงานอยู่ในไทยนะครับใครเข้ามาในไทยนะครับคือเสียหมดนะครับต่อให้เราออกจากประเทศไทยหรือไปที่ประเทศอื่นก็แล้วแต่มันก็คือเสียหมดเลยนะครับค่าไปต่อพาสปอร์ตนะครับใครๆก็เสียหมดคือค่าภาษีนะครับบอยหรือว่าเขมรแต่ละคนนะครับมึงดูไว้ด้วยนะครับโอ้โหมึงพูดอะไรออกไปครับไม่ใช่คนไทยอยู่ง่ายกินดีนะครับขนาดอยู่บ้านเรือนของเขาเขาก็ดิ้นรนเขาก็หาเงินหาคำนี่แหละครับคันว่าเขาขี้เกียจเขาก็ไม่มีร้านให้เราเขาจะมาจ้างเราแบบนี้หรอกครับโอ้โหบอยมานั่งขอทานไม่ดีกว่าหรอครับยองเขมรนะครับมานั่งขอทานอึกอักอึกอักอยู่แถวสะพานลอยนี้ครับให้คนไทยมาไล่อย่างนี้หรอครับโอ้โหอันนี้หรอครับเขาเรียกว่าคนรวย โอ้โหบอยนี่นะครับดูก่อนนะครับคนไทยเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับคนไทยเขาทำมาหากินแบบนี้นะครับดูก่อนมีแต่รถยนต์สวยๆงามๆหรูๆแบบนี้แหละครับคือรถคนไทยแล้วก็คือร้านคนไทยอีกนะครับ นี่แหละครับคันว่าใครมาเปิดร้านแบบนี้นะครับคำว่าเป็นคนต่างด้าวนะครับก็คือผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียค่าภาษีภาษีอะไรอีกนะครับนี่แหละครับค่าคำว่าภาษีนะครับยังไม่รู้อีกนะครับคนไทยเปิดร้านแบบนี้นะเสียโคตรเยอะเลยนะครับแล้วเรามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับเราไปต่อพาสปอร์ตนะครับเสียแค่หลักหมื่นเองนะครับแค่หมื่นนิดๆเองนะครับประมาณหมื่นห้านะเสียค่าภาษีแต่ว่าเราทำงานหนึ่งปีนะครับเก็บเงินหอบกลับบ้านเป็นแสนนะครับแค่นี้มึงก็พูดแล้วหรอครับโอ้โหมึงก็แบบพูดอะไรออกไปนะครับโอ้โหแบบสิ่งที่มันทำเงินให้เราได้เยอะแยะมากมายนะครับคนไทยเขาไม่ให้เข้ามาหรอกครับเข้ามาแบบไม่มีอะไรเลยนะครับเข้ามาแบบตัวเปล่านะครับคนไทยก็ก็อยากให้อยู่แบบถูกกฎหมายบ้านเรือนของเขานะครับคันว่าแบบใครๆก็เข้ามานะครับมันก็นี่แหละครับเขาเรียกว่ากฎหมายบ้านเรือนของเขายงบ้านมึงเหรอครับบ้านมึงก็ต้องใช้พาสปอร์ตเข้าอยู่แล้วนะครับเขมรเออมึงดูดีก่อนร้านมันยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ครับว่าเปิดนะครับเยอะแยะมากมายนะก็คือร้านคนไทยหมดเลยนะครับ เปิดร้านตั้งร้านอะไรลงไปนะครับ แล้วก็จะมีลูกน้องนะครับหรือเป็นคนลาวเขมรหรือพม่านะครับเขาก็จะอยู่กันแบบนี้แหละครับทำงานเปิดร้านขายของให้เจ้านายนะครับเห็นร้านแบบนี้นะครับเจ้านายเขาซื้อน้ำมาให้กินนะครับกาแฟกาแฟนะครับไม่ต้องอึดนะครับเขาเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเอ็มเอ็มร้อยนะครับหรือว่าข้าวกล่องนะครับอยากกินเราก็ไปซื้อเองนะครับหรือว่าเจ้านายเขาก็เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยครับผมเคยอยู่มาแล้วทำงานแบบนี้นะนี่คือผมถ่ายมาให้ดูนะครับคือบรรยากาศอยู่ในตลาดนะครับตลาดสดตลาดผักตลาดเนื้อนะครับร้านมันกำลังเปิดนะครับนี่ไม่ใช่ว่าคนไทยเขาขี้เกียจนะนี่ครับเจ้านายเองนะครับหรือว่าเขาเป็นเจ้านายเขาก็ทำงานเองนะครับลูกน้องยังไม่มาเลยนะครับแต่รถมาแล้วนะครับแต่มึงคือทำงานตามเวลานะครับมึงเข้างานสี่ทุ่มห้าทุ่มแต่รถมันมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเจ้าของเขาก็ลงเองนะครับเขาไม่โทรตามก็คือแบบว่า อยากให้ลูกน้องทำงานให้เราเต็มที่เขาก็ให้ตามเวลาเลิกงานก็คือตามเวลาก็คือเก็บร้านนะครับเห็นไหมมีแต่รถสวยๆงามๆคือเจ้าของคนไทยเท่านั้นนะครับแล้วคือว่าเขาเปิดร้านแบบนี้ปุ๊บบางคนเขาก็มีร้านคงร้านข้าวไปอีกนะครับก็คือแบบเอาผักของตัวเองเนี่ยครับเอาไปทำตัวยอดไปจะทำอย่างอื่นนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าทำธุรกิจคนไทยเขาทำธุรกิจเดี๋ยวคนไทยเขาเสียค่าภาษีแค่ร้านเดียวนะ เปิดร้านแค่ร้านหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเสียค่าภาษีเป็นล้านนะครับเป็นแสนนะครับอย่าลืมนะเห็นไหมครับมีแต่รถสวยๆงามๆแบบนี้หรอครับคอมเมนต์มีอะไรบ้างนะครับสามารถเอาออกมาโชว์ออกมาอวดอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหบอยครับ พูดอะไรออกไปครับว่าคนไทยไม่เคยเสียค่าภาษีแล้วคนไทยไม่รักลูกน้องนะครับไม่รักลูกจ้างเลยผมบอกโอ้เจ้านายคนไทยนะครับเขารักตายเลยนะครับแต่ว่าเรามาอยู่เมืองไทยนะครับเราอย่ามาเป็นสร้างเป็นคนเกเรนะครับอย่ามาทำเป็นคนอ่า ศัตรูบ้านเมืองของเขาแล้วกันนะครับ อย่ามาเต้นงองแงงงองแงงงองแงงใส่เขานะครับนี่คนไทยเขาไม่ชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าถือถือลาบถือมีดมาพันตีหาเรื่องใส่คนไทยนะครับ คนไทยเขาไม่ชอบคนไทยเขาไม่เอาไม่ไม่เอาไว้แน่นอนครับ คลิปนี้ก็ขอฝากคอมเมนต์แต่ละ